วันนี้ครับ 1 มีนาคม คนไทยไปจีน คนจีนมาไทยไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างติดตามพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนิวก็มีข้อมูลจากทาง Agoda ด้วยนะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวนะคะที่ออกมาบอกว่านับตั้งแต่มีการลงนามว่าจะมีการยกเว้นวีซ่าถาวรไทยจีนนะคะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนค้นหาที่พักในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงที่มีการยกเว้นแบบชั่วคราวอีกนะคะก็ถือว่าเป็นยอดนักท่องเที่ยวที่อยากมาไทยเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเรามาดูสถิติกันเลยนะคะมีข้อมูลจากช่วงที่เราเป็นมาตรการยกเว้นวีซ่านะคะสำหรับนักท่องเที่ยวจีนช่วงที่เป็นชั่วคราวระหว่าง 25 กันยายนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะพบว่ายอดสะสมของนักท่องเที่ยวณวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่ที่ 1,114,366 คนนะคะถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะยอดรายสัปดาห์นับตั้งแต่ช่วงเวลา 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 มีอยู่ที่ 126,375 คนนะคะมาดูรายได้ตัวเลขกันบ้างรายได้รวมนะคะ3 ล้านล้านบาทถือว่าประมาณ18%ของ GDP เลยทีเดียว นอกจากนั้นยังเกิดการจ้างงานนะคะกว่า 7 ล้านคนถือว่าเป็น20%นะคะของการจ้างงานทั้งหมดในปี 2562 ค่ะซึ่งเฉพาะปีนี้นะคะคุณผู้ชม 2567 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยไม่น้อยกว่า 8 ล้านคนเลยค่ะนี่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะมันก็จะส่งผลกระทบนะคะที่ดีมากในหลายภาคธุรกิจด้วยกันนะคะมีโอกาสของธุรกิจไหนนอกเหนือจากที่เที่ยวโรงแรมร้านอาหารแล้วนะคะกลุ่มที่จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยแน่นอนค่ะเราเห็นข่าวกันเยอะช่วงนี้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะมีคนจีนเนี่ยก็มาซื้อกันเยอะนะคะถือว่าเพิ่มโอกาสการซื้อขายเรื่องของตลาดคอนโดที่ผ่านมาชาวจีนเนี่ยเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งเลยค่ะมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์นะคะสูงที่สุด 47.3% นะคะของมูลค่าการซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ของลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติข้อมูลจากไตรมาสที่ 3 ของปีที่แล้วนะคะปี 2566 ตอนนี้อยู่ที่ 1.55 แสนล้านบาทเลยทีเดียว นอกเหนือจากภาคอสังหาริมทรัพย์มีกลุ่มไหนได้อานิสงส์อีกบ้างนะคะแน่นอนกลุ่มการศึกษาค่ะอย่างเช่นโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนที่สอนภาษาจีนแล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะปัจจุบันนะคนไทยเรียนภาษาจีนมากกว่า 850,000 คนนี่ลิซ่านิวคูปี้ป๊อปก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะมีกลุ่มไหนอีกคุณผู้ชมคะมีเรื่องของผลไม้ด้วยคนจีนชอบผลไม้ไทยนะคะกลุ่มสินค้าเกษตรก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงชาวจีนทางเลือกการขายโดยเฉพาะผลไม้ยอดนิยมนะคะมีอะไรบ้างนี่ทุเรียนนะคะหลิวเหลียนนะคะนี่มะพร้าวลำไย ก็จะขยายไปสู่ธุรกิจท่องเที่ยว local tourism อีกด้วย นับรวมถึงสินค้าของฝากนะคะ เขามาบ้านเราก็ยังจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีก พวกสินค้าแปรรูป โดยเฉพาะนี่พวก handicraft ต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์ทำมือคนจีนก็นิยมมากๆเลย รวมไปถึงกลุ่มธุรกิจการแพทย์ค่ะนี่เขาก็มาดูแลสุขภาพในบ้านเรา ก็เพิ่มโอกาสการทำการตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีวันนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ต้องมีวีซ่าระหว่างกันระหว่างไทยและจีนถือว่าเป็นการยกระดับทั้งความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความสำคัญของพาสปอร์ตไทยของเราด้วยนะคะ จะมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความน่าเชื่อถือจากประเทศอื่นๆในอนาคตต่อไปด้วยอีกหน่อยเราอาจจะมีเรียกว่าการยกเว้นวีซ่าถาวรไม่ใช่แค่กับไทยจีนนะคะ อาจจะมีประเทศอื่นๆด้วยค่ะคุณนิวตอนนี้ก็เตรียมแพ็คกระเป๋าไปจีนกันก่อนนะคะถือแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวค่ะ
ครับ ครับผมเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งสองประเทศเลยนะครับผม